การกลั่นน้ำมันหอมระเหยคืออยู่ที่สวนที่อะไรพวกนี้นะฮะมันจะมีปัญหาเรื่องของยุง เราจะซื้อ การบูนมาโรยใช่ไหมหรือว่าซื้อยามาฉีดมันแพง เราก็ใช้ภูมิปัญญาโดยซึ่งใช้ตะไคร้จะเป็นตะไคร้หอมหรือตะไคร้ธรรมดาก็ได้แล้วก็เปลือกส้มโอ คือเปลือกส้มมันมีฤทธิ์ในการไล่ยุงสมัยก่อนนี้เวลาเขาไล่มวลในสวนอะไรเงี้ยนะฮะไล่ยุงเนี่ยนะเขาจะเอาเปลือกส้มตากแดดแล้วพอมันแห้งแล้วมาใส่ในกองไฟนะฮะแล้วมันก็จะไล่นะฮะนี่เราก็เลยเอาภูมิปัญญานั้นนะมานะฮะมาประยุกต์ใช้ นะฮะใช้หลักการของการต้มน้ำภูมิปัญญา อย่างนี้ฮะพอได้วัสดุมาเราก็ใส่ลงไปในถัง แล้วก็จุดไฟ พอมันเดือดกลายเป็นไอ มากระทบกับความเย็นอันนี้จะเป็น น้ำเต็มนะฮะพอกระทบกับความเย็นก็จะกลั่นตัวเป็นหยดน้ำแล้วลงไปที่จานรองนะฮะแล้วก็ลงไปที่นู่น อย่างอันนี้ก็ถือว่าเป็นภูมิปัญญานะผมนึกถึงว่าเอ๊ะวันหนึ่งกูจะเอาอะไรทำจานรองดีวะ นะฮะ วันหนึ่งเดินไปตลาดนัดแล้วเจอตะหลิวมาตีกับแถบเข้าใช้ได้เลยนะครับ ใช่ไหม ใช่ค่ะ ใช่ไหมเห็นไหมเรา